ครบแล้วนะ10 ข้อเอาค่ะเราจะมาเริ่มเรียนกันค่ะในเรื่องของปัจจัยที่ทำให้คนเรานั้นติดสารเสพติด นะคะ นักเรียนพอจะทราบไหมคะว่าเพราะเหตุใด คนจึงติดยาเสพติดหรือสารเสพติด เพราะเหตุใดลูก เลขที่16ค่ะ เพราะเหตุใดคะคนเราถึงติดยาเสพติดหรือสารเสพติด
เพราะเพื่อนชวนค่ะ
เพราะเพื่อนชักชวนนะคะปรบมือกับเพื่อนค่ะ เพื่อนไม่ดีเนาะเพื่อนชวน ขอเลขที่5ค่ะ เพราะ เพื่อนชวน เพื่อนไม่ชวนติดเอง เพราะอะไรลูก ทำไมคนเขาถึงติดยาเสพติดกันบุหรี่ก็เป็นยาเสพติดชนิดหนึ่งทำไมถึงติดบุหรี่เพราะอะไรคะ เพราะอะไรลูก ทราบไหม ไม่ทราบไม่เป็นไรค่ะขอคนต่อไปค่ะคนเลขที่3เพื่อนชวน คนนี้จะต้องรู้แน่นอนเลยเพราะว่าคุณพ่อ เขาเป็นคน เพราะว่าเป็นตำรวจเพราะอะไรลูก
เกิดจากความเครียดครับ
ความเครียด โอ้โห สมกันแล้วที่เป็นลูกตำรวจใช่ไหมคะเอาปรบมือกับเพื่อนค่ะเครียด เครียดถึงไปติดยาเสพติดถูกไหมคะ ขอเลขที่1ค่ะ1 1 1เกิดจากความเครียด เกิดจาก เพื่อนชวน เกิดจาก
ครอบครัวมีปัญหาครับ
ครอบครัวมีปัญหาแล้วก็ทายมาสิคะ มีอะไรก็ทายมามีปัญหาใช่ไหมอะไรเอ่ย
เช่นพ่อแม่ทะเลาะกันครับ
พ่อแม่ทะเลาะกันนะคะเอาปรบมือกับเพื่อนค่ะ นะเกิดจากเพื่อนชวนนะเกิดจากความเครียด เกิดจาก ครอบครัวพ่อแม่ทะเลาะกันใช่ไหมคะเอาใครจะตอบคุณครูได้อีกมีไหมลูก เอาจากที่เพื่อนตอบมานะคะประมาณ3คนนะเดี๋ยวลองมาดูสรุปกันนะคะที่เพื่อนตอบมานั้นถูกต้องมากน้อยเพียงใดนะคะ ปัจจัยที่ทำให้คนเราติดสารเสพติดนั้นนะคะนักเรียนมันมีอยู่ด้วยกันหลายสาเหตุ ลองมาดูสาเหตุที่1สาเหตุจากครอบครัว นะคะ จากครอบครัวเลย ครอบครัวเป็นยังไงนะเมื่อสักครู่เพื่อนบอก พ่อแม่ทะเลาะกัน พ่อแม่ทะเลาะกันก็ทำให้เราไป ไหนลูก ไปพึ่งยาเสพติดถูกไหมคะหลายหลายคนจะอ้างว่าพ่อแม่ทะเลาะ ทุกวันทุกวันน่ารำคาญ ไม่รู้จะไปไหนดี ไม่รู้จะไปไหนดีก็เลยไปพึ่ง ยาเสพติดเพราะคิดว่าสิ่งนั้นดี เขาบอกแล้วว่าไม่รู้จะไปไหนดีทางที่ดีก็ไปพึ่งยาเสพติดยาเสพติดดีหรือไม่ดี ไม่ดีนะคะไม่ดี หลายๆคนจะอ้างว่าเป็นเพราะว่าพ่อแม่ทะเลาะกันทำให้ติดยาเสพติดจริงๆแล้วเกี่ยวไหมลูก ไม่เกี่ยวเลยนะคะพ่อแม่ทะเลาะกันนะคะเป็นเรื่องของ พ่อแม่เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ นะตามธรรมดานักเรียนก็บอกว่าคนเราย่อมทะเลาะกันเหมือนลิ้นกับฟัน ลิ้นกับฟันอยู่ใกล้กันไหม อยู่ใกล้กันนักเรียนเคยกัดลิ้นตัวเองไหมลูก เคยบ่อยเลยนี่เช่นกันพ่อแม่ ก็ย่อมมีการทะเลาะกันมีปากมีเสียงกันบ้างเป็นเรื่องธรรมดาแต่นั่นคือเรื่องของผู้ใหญ่ เราเข้าไปยุ่งเกี่ยวได้ไหม ไม่ได้เราไปแก้ปัญหาให้ได้ไหม ไม่ได้เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่ เรียน มีหน้าที่เรียนก็คือตั้งหน้าตั้งตาเรียนไปคุณพ่อคุณแม่จะทะเลาะกันจะตีกันจะทำอะไรก็เรื่องของพ่อคุณแม่ เดี๋ยวไม่ข้ามวันข้ามคืนคุณพ่อคุณแม่เขาก็ดีกันแล้ว นะถ้าเราอ้างว่าพ่อแม่ทะเลาะกันไปดีกว่า ไปหาเพื่อนไปสูบยาเสพติดไปสูบบุหรี่ไปกินเหล้า แล้วเวลาพ่อแม่เขาคืนดีกันเขาไม่ทะเลาะกันแล้วเราล่ะเป็นไงคะเราก็ติดยาเสพติดแล้วถูกไหมคะเพราะฉะนั้นพ่อแม่ทะเลาะกันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่นะเราไม่ต้องยุ่งเกี่ยวไม่ต้องเป็นข้ออ้างมันอยู่ที่ตัวเราถูกไหมคะเอาเรามาดูสาเหตุต่อไป พ่อแม่ไม่มีเวลา หลายๆคนจะเป็นคนขี้เหงา อยู่บ้านคนเดียวไม่ได้อ้างว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่มีเวลาให้ ไม่มีเวลาพาไปเที่ยวเพราะคุณพ่อคุณแม่มัวแต่ ไปทำงาน ถูกไหมคะคุณพ่อคุณแม่ไปทำงานเพื่ออะไรลูก หาเงินมาให้เราเช้าขึ้นมาเราก็แบมือ ขอ วันนี้แบมือขวาได้50 บาท พรุ่งนี้แบมือซ้ายได้20 บาท พอวันรุ่งขึ้นแบใหม่แม่ขอมือขวาได้เยอะ แม่คะแม่ครับขอค่าปากกาหน่อยปากกาเพื่อนยืมไปแล้วก็ทำหายไม่มาคืน ปากกาเผอิญพกใส่กระเป๋าไว้เข้าห้องน้ำตกน้ำเขียนไม่ติด ใช่ไหมจะแบมือขอสารพัดเลยใครทำปากกาตกในห้องน้ำเหรอถึงได้ยิ้ม ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่ไปทำงาน จะเอาเงินที่ไหนมาให้นักเรียนถูกไหมคะนักเรียนแบทุกอย่าง นะ สมุดหมดสมุดหายปากกาไม่มียางลบรองเท้าขาดอยากได้เสื้อผ้าใหม่ๆยิ่งเดือนนี้เดือนธันวาคมเป็นเดือนของอะไรคะ คริสต์มาสเป็นของคนไทยหรือเปล่าคริสต์มาสไม่ใช่เป็นของชาวต่างชาติแต่คนไทยเราก็ชอบเป็นไงคะชื่นชอบ นะยอมซื้อใกล้วันคริสต์มาสแล้วป๋า เตี่ย แม่อาม่าขอซื้อชุดหน่อยแน่ ถูกไหมคะคริสต์มาสผ่านไปปีใหม่อีกแล้วส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แม่ค้าอยากให้ของฝันเพื่อน อยากให้ของฝันคุณครู อยากให้ของฝัน ใครกิ๊ก มีหรือยังมีแฟนหรือยัง ยังไม่มีอยากให้ของฝันเพื่อนอยากให้ของฝันคุณครูสมมติถามว่าคุณแม่ไม่ให้ได้ไหมจะเอาอะแม่ เห็นไหมบางคนนี่นอนเป็นไงคะแทกนอนดิ้นกับพื้นเลยไม่ได้จะเอาแม่เอามาเดี๋ยวนี้ เป็นไงคะแม่เป็นไงคะควักเลยควักกระเป๋าแทบฉีก เพราะไม่มีจะให้ควักแล้วนักเรียนแบกันอยู่ทุกวันถูกไหมไหนคุณพ่อคุณแม่จะต้องหาเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวอีกถูกไหมลูกแต่ของพวกนี้ของรางวัลให้เพื่อนของขวัญให้เพื่อน เอาซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆนักเรียนอันนี้มันไม่จำเป็นเป็นของฟุ่มเฟือยเพราะนั้นถ้าไม่ได้เป็นไงคะก็จะโวยวายอีกก็หลายคนก็จะอ้างว่าพ่อแม่ไม่มีเวลามัวแต่ไปทำงานทำให้ฉันยังเหงาต้องนอนดูโทรทัศน์คนเดียวนอนเล่นเกมคนเดียว สู้ไป หาเพื่อนไป เสพยาเสพติดยังจะดีกว่าอีกนะหลายๆคนคิดอย่างนั้นลองคิดมุมกลับถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่มีเงินมาให้เราเราจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อยาเสพติด ซื้อเงินที่ไหนลูก ไม่มีอีกถูกไหมคะเราก็ต้องไปลักเล็กขโมยน้อยโอเป็นปัญหาตามมามากมายเพราะนั้นคุณพ่อคุณแม่ไม่มีเวลาตรงที่ไปทำงานเราก็ต้อง เข้าใจยอมรับถูกไหมคะเอามาดูต่อค่ะข้อที่3นั่นก็คือพ่อแม่เสพยาเสพติดเสียเอง นะเอาพ่อใครดื่มสุรา พ่อใครสูบบุหรี่ แม่ใครดื่มสุรา คุณแม่น่ารักแม่ใครสูบบุหรี่ คุณแม่น่ารักคุณแม่ไม่ทำให้เห็น <laughs> ส่วนใหญ่คุณพ่อใช่ไหมคะคุณพ่อจะ สูบบุหรี่คุณพ่อชอบดื่มสุราถูกไหมคะอันนี้เป็นสารเสพติดเห็นไหมคะพ่อแม่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี เสพสูบบุหรี่ให้เรานะเสพยาเสพติดสูบบุหรี่ให้เราเห็นดื่มสุราให้เราเห็น นะพอโตขึ้นเป็นไงคะ เราก็ทำเลียนแบบพ่อเลย ถูกไหมคะพ่อบางคนแบบนั้นมีแบบนี้อีกพ่อบางคนมาลูก มากงกับพ่อแม่แก้วชนแก้วใครเคยคุณพ่อเคยชวนให้ดื่มบ้างมีไหม มีไหมลูก ไม่มีคุณพ่อใครชวนให้สูบบุหรี่บ้างมีไหม ใครเคยลองสูบบุหรี่บ้างมีไหม ไม่มีโอ้แสดงว่าคุณพ่อคุณแม่น่ารักมากเลยนะแต่คุณพ่อคุณแม่นั้นเสพ ยาเสพติดในเรื่องของบุหรี่และสุราคุณครูเคยถามนะเคยถามคนที่สูบบุหรี่ นะว่า เลิกได้ไหมเลิกได้ไหมเขาบอกว่าเขา เลิก ไม่ได้ อยากเลิกแต่เลิกไม่ได้รู้ว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับลูกรู้แต่เลิกไม่ได้เพราะว่าติดแล้ว นั้นนักเรียนลองไปถามพ่อแม่ว่าเลิกได้ไหม หลายๆคนบอกว่าเลิกไม่ได้ ถ้าเลิกแล้วจะขาดใจตาย เพราะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีคุณพ่อคุณแม่รู้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่เลิกไม่ได้นั้นเราก็ต้องยอมถูกไหมคะแต่เรารู้แล้วตอนนี้เราติดหรือยังเราเสพหรือยัง เรายังไม่ได้เสพเรายังไม่ได้ดื่มสุรายังทำไม่เป็นยังดื่มไม่เป็นยังสูบไม่เป็นแล้วคิดที่จะลองสูบไหม คิดไหมไม่คิดสัญญา ข้าขอสัญญาว่า ข้าขอสัญญาว่าข้าจะ ไม่สูบบุหรี่ไม่เสียงงองแงงงองแงงให้เสียงดังฟังชัดหน่อยข้าขอสัญญาว่า อ้าวสัญญานั้นสัญญาต้องเป็น สัญญาต้องเป็นสัญญาเอาเยี่ยมมากปรบมือให้รางวัลก่อน แต่ถ้าในอนาคตถ้าเจอ ใครผิดสัญญา จะให้คุณครูทำอย่างไรได้บ้างถ้าเจอในอนาคต ไม่มีสัญญาณตอบรับนะนักเรียนคะนักเรียนในวัยเด็กเนี่ยนักเรียนน่ารักสัญญากับคุณครูเป็นมั่นเป็นเหมาะ นะแต่ในอนาคตหลายๆคนที่ผ่านมานะคะเสพสูบบุหรี่นะเสพยาเสพติด บางคนถึงขั้น ขาย ในวัยนักเรียนหลายคนนะคะที่หลงไปขายยาเสพติด ผลสุดท้าย เป็นไงคะผลสุดท้ายของ ยาเสพติดบทลงโทษคือ ตายนะคะนักเรียนตายบางคนถูกจำคุกตลอดชีวิต ตายไม่ตาย ตายนะคะตายเพราะฉะนั้นอย่าคิดไปลองนะคะอนาคตเรายังอยู่อีกยาวไกล ลองนึกถึงคนที่เขาทำงาน มีหน้าที่การงานที่ใหญ่โตนะอย่างเช่นนายธนาคารนายตำรวจ นางพยาบาล โตขึ้นอยากเป็นอะไร เป็นคุณครู นะคะนึกถึงคนที่เขามีหน้ามีตาในสังคมเห็นไหมคะ ถ้าเราไปยุ่งอยู่กับยาเสพติดอนาคตเราก็จะอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆมีลูกกรงเยอะแยะมากมายนะหรืออาจจะต้องไปอยู่ในสี่เหลี่ยมเล็กกว่ากรงนั่นอีก คืออะไรคะ คือโรงศพสี่เหลี่ยมเล็กกว่ากรงนะเรียกว่าห้องขังก็คือในโรงศพนะอย่าไปยุ่งเลยนะคะพ่อแม่เขาผิดพลาดพลั้งไปแล้วก็ เรื่องของผู้ใหญ่เขาเลิกไม่ได้จริงๆคุณครูเคยถามเขาบอกเลิกไม่ได้โดยเฉพาะผู้ชายนี่ถ้าเขาเครียดปุ๊บเขาต้องสูบบุหรี่เพื่อคลายเครียดไม่รู้มันแก้ตรงไหนเนาะพอสูบบุหรี่ปุ๊บหายเครียดทันทีเหมือนที่แบงค์บอกเด็กชายแบงค์บอกว่าเกิดจากความเครียดใช่ไหมคะ ไม่รู้หายจริงหรือเปล่าเนาะนั่นก็คือในเรื่องของครอบครัวนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ทะเลาะกันนะพ่อแม่ไม่มีเวลา หรือพ่อแม่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะอันนี้เราเรียนรู้แล้วเพราะฉะนั้นเราก็คงจะเป็น คนดีที่ไม่เอาครอบครัวมา อ้างว่าเป็นเหตุผลทำให้เราไปยุ่งเกี่ยวกับ ยาเสพติดนะคะเอาลองมาดูต่อมา จากครอบครัวแล้วมาเพื่อนบ้าง ชีวิตเรามีพ่อแม่แล้วก็ต้องมีเพื่อนถูกไหมคะ เพื่อนเป็นยังไง เพื่อนเป็นไงลูก เพื่อนดีไม่ดี เพื่อนไม่ดี ถ้าคนไหนที่เพื่อนดีเนี่ยเขาจะไม่ชักจูงเราไปถูกไหมที่บอกว่าเสพตามเพื่อนหรือเพื่อนชวนให้เสพนะ เพื่อนบังคับเราเสพตามเพื่อนเลย เพื่อนเขาเท่มากโอ้ สองนิ้วสองนิ้ว ถูกไหมคะสองนิ้วแล้วก็พ่นควันออกมาโอ้ ตาเยิ้ม นะเสพตามเพื่อนนะเสพยาเสพติดหรือสูบบุหรี่ตามเพื่อน นะหรือ เพื่อนบังคับ ไม่ลองเหรอไม่ต้องมาเข้ากวนเรา ไม่สูบเหรอ ไปเลยจะไปอยู่ที่ไหนก็ไปแก๊งเรากวนเราไม่ยอมรับ ถือว่าคุณไม่แน่ แน่ไม่แน่ แน่ไม่แน่คะ ยอมเป็นคนไม่แน่ให้เพื่อนดูถูกนะเราไม่แน่ ถ้านายแน่นายสูบไปเถอะ และผลสุดท้ายนายก็ จะตายเองถ้านายอยากตายนายทำไปเลย นะเพราะฉะนั้นเพื่อนนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะชีวิตเราส่วนใหญ่จะอยู่กับเพื่อนถูกไหมคะเราจะอยู่กับพ่อแม่ก็ต่อเมื่อตอน เย็นเรากลับไปแล้วหรือตอนเช้าถูกไหมหลังจากตอนเช้ามาโรงเรียนก็อยู่กับเพื่อนเลยชีวิตกลางวันอยู่กับเพื่อนทั้งหมดเพื่อนคนไหนไม่ดี ตัดหางเพื่อนปล่อยวัดทิ้งไป ได้ไหม ได้ไม่ได้ เวลาเราคบกับเพื่อนเราดูสิเพื่อนถ้าเพื่อนชวนเราไปในสิ่งที่ไม่ดีเราสมควรจะคบเพื่อนคนนั้นไหม ไม่คบนักเรียนเคยเห็นใครแอบสูบบุหรี่แถวห้องน้ำบ้างไหมลูก มีไหม ไม่เคยเนาะตัวเราเคยไหม <laughs> ไม่เคยถ้านักเรียนพบเห็นเพื่อนนะหรือพี่หรือน้องที่แอบสูบบุหรี่ ในห้องน้ำ สามารถมาบอก คุณครูได้ครูท่านไหนก็ได้บอกเลย นะคุณครูเขาจะได้มี วิธีนะกำจัด <laughs> มีวิธีแนะนำกับเพื่อนหรือน้องที่สูบบุหรี่นะเพราะมันเป็นสิ่งไม่ดีนะคนไหนเพื่อนไม่ดีตัดหางปล่อยวัดเนาะดีไหม อ้าวมาดูต่อ สังคมมาประวัติศาสตร์ไม่มานะลูก สังคมในที่นี้หมายถึง สภาพ สังคมที่มีแหล่งเสื่อมโทรมนะ บางคนนะคะบ้านบางคนอยู่ใน สภาพที่เป็นแหล่งเสื่อมโทรมเช่นชุมชน ชุมชนแออัดชุมชนทางรถไฟเหล่านี้นะคะ ถือว่าเป็นสภาพสังคมที่มีแหล่งเสื่อมโทรม เหล่านี้จะมีพวกติดยาเสพติดเยอะแยะมากมาย นะจึงทำให้เรานั้น ติดตามเพราะคนส่วนใหญ่ เสพยาเสพติดสูบบุหรี่ดื่มสุรา นะชีวิตเขาแต่ละวันไม่ต้องทำมาหากินอะไร นะเช้าขึ้นมาก็ สูบบุหรี่เย็นลงมาก็ดื่มสุราแล้วเขาเอาเงินที่ไหนมาซื้อล่ะ เอาเงินที่ไหนมาซื้อลูกเขาไม่ได้ทำงานเลยวันวันหนึ่งเขาเอาเงินที่ไหนมา เขาก็ต้องไปขโมยมาขโมยใครล่ะ ขโมยบ้านใกล้เรือนเคียงเหล่านั้นเอง นะเพราะฉะนั้นสภาพสังคมก็ทำให้เรานั้นติดยาเสพติดได้ หรือการที่เราไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบ นะก็ทำให้เรานั้นติดยาเสพติดได้เหมือนกัน เอามาดูต่อค่ะปัจจัยต่อไปนั่นก็คือ สื่อนักเรียนเคยดูสื่อไหม สื่อจากโทรทัศน์ สื่อจากหนังสือพิมพ์ นะสื่อจากวารสารต่างๆถูกไหมคะ สื่อเหล่านั้นนะคะนักเรียนจะแสดง การเสพสารเสพติด นะให้เห็นเป็นประจำจึงทำให้เกิดพฤติกรรมการเลียนแบบ ไหมคะจากละครทีวี ถูกไหมคะจะมีการสูบบุหรี่จะมีการดื่มสุราถูกไหมคะ นั่นแหละค่ะทำให้เรานั้น ลอกเลียนแบบเดี๋ยวนี้นะคะทางละครทีวีจะขึ้นตัวหนังสือว่า โปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชม นะหรือผู้ปกครองควรให้คำ แนะนำ บางครั้งจะเขียนว่าเป็นการแสดงเท่านั้น ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นนักเรียนห้ามลอกเลียนแบบนะคะเป็นการแสดงเท่านั้น นะคะสื่อก็มีผลนะคะเพราะหลายๆคนชื่นชอบดู ตามสื่อต่างๆนะโทรทัศน์จากหนังสือวารสารหนังสือพิมพ์มากมายนะคะ เอามาดูปัจจัยต่อมาปัจจัยของปัญหาสุขภาพ ปัญหาสุขภาพเกี่ยวกันไหมเนี่ยทำไมต้องติดยาเสพติดเพราะปัญหาสุขภาพด้วย นะปัญหาสุขภาพที่คุณครูกล่าวถึงนั่นก็คือ บางคนนะคะบางคนเจ็บป่วยเรื้อรัง ต้องใช้ยารักษาติดต่อกันเป็นเวลานานจึงทำให้เราติดยาเสพติด นะคะ อย่างเช่น สมมุติว่านักเรียนไปประสบอุบัติเหตุ รถชน นะ ต้องตัดแขน ต้องตัดขา ในระหว่างทางก่อนที่จะต้องทำการรักษานักเรียนก็มีอาการ ปวดนะปวดมาก นะทานยาพาราลดไข้แก้ปวดอย่างไรก็ไม่หาย คุณหมอก็ต้องฉีดอะไรลูก ฉีดยาอะไรล่ะคือ ที่มันรุนแรงกว่าพารา ฉีดยาแก้ปวดนะคุณหมอก็จะฉีดมอร์ฟีนให้เราเพื่อลด อาการปวด นะถ้าฉีดไปเรื่อยๆเราก็ติด ยาชนิดนั้น หรือหลายๆคนนะคะ เป็นโรควิกลจริต วิกลจริต ไอ้วิกลจริตนี่หมายถึงว่า อะไรนิดอะไรหน่อยก็ยา สารพัด รักษาได้หมด ปวดหัวก็พารา นะคะตัวร้อนก็พารา ปวดฟันก็พารา ปวดสารพัดปวดก็พารามีนักเรียนหลายๆคน นะคะเดินไปหาคุณครูห้องพยาบาลคุณครูคะขอยาพารา1 เม็ด เป็นอะไรอะลูกปวดหัว เดี๋ยวมาอีกแล้วคุณคะขอยาพารา1 เม็ดเป็นอะไรลูกตัวร้อน คุณครูคะขอพารา1 เม็ดเป็นอะไรคะไม่สบาย นักเรียนต้องรู้ว่าไอ้ปวดหัวของนักเรียนเนี่ย สาเหตุมาจากอะไร หลายๆคนอดนอนมา ทำให้ปวดหัวเรียนไม่ไหว นะหลายๆคนปวดหัวเพราะว่าเครียดการบ้านไม่เสร็จ การบ้านไม่ได้ส่ง ก็เครียดและปวดหัวขึ้นทันที นะแค่เราดื่มน้ำและนอนพักสัก1 ชั่วโมงอาการเหล่านั้นก็หายไม่จำเป็นต้องไป ทานยา เนี่ยสารพัดปวดนักเรียนก็จะติดเขาบอกว่ายาพาราห้ามรับประทานเกิน7 วัน ถ้าเกิน7 วันเมื่อไหร่เราติดยาพาราทันที หรือยาแก้ไอ นะคะยาแก้ไอนะคะนักเรียนบางยี่ห้อมีส่วนผสมของยาเสพติด นักเรียนสังเกตสิคนไหนที่ถือขวดยาแก้ไอเดี๋ยวจิบเดี๋ยวจิบเดี๋ยวจิบ วางไม่ได้นั่นแสดงว่าเขาติดแล้วนะคะยาแก้ไอมีส่วนผสมของ สารเสพติดหรือยาเสพติดเช่นกัน เพราะนั้นถ้าทานไปนานๆทำให้เราติดได้ ทางที่ดีถ้าไอมากๆทำไงลูก เขามีสมุนไพรโบราณเขาบอกว่าให้ ใช้ มะนาว ผสมกับ เกลือ มันจะออกเค็มๆเปรี้ยวๆใช่ไหม ให้ใส่น้ำผึ้งไปอีกนิดนึงแก้กระชุ่มคอจะได้หายไอจะได้ไม่มีเสลดเนี่ย3 อย่าง หรือบางคนเขาใช้ยาหอมผสมไปด้วยอีกนิดหนึ่ง รสชาติกลมกล่อมนะคะนักเรียนจะไม่ไอจะไม่เจ็บคอ ดีกว่าไปยาแก้ไอกระดกกลุ่มกลุ่มกลุ่มอีกนะคะ อ้าวมาดูต่อไปในเรื่องของ ค่านิยมและความเชื่อ นะค่านิยมหรือความเชื่อนะคะขอโทษทีไม่ใช่และนะค่านิยมหรือความเชื่อ เชื่อว่า การเสพสารเสพติดเป็นสิ่งที่เท่ เท่มากเหรอ น่ารักอ่ะ นะ เป็นสิ่งที่เท่ทันสมัยใครไม่สูบบุหรี่นี่เฉยเชยบรมเชย ใช่ไหม ยอมเป็นคนเชยไหม ยอมไม่ยอม ยอมเป็นคนเชยดีกว่าเนาะดีกว่าไปติด บุหรี่อีกบุหรี่ซองละเท่าไหร่ลูก30แสดงว่าเคยซื้อ ไม่ซื้อรู้ได้ไงว่า30ฮะ มีป้ายติดไว้ บางยี่ห้อราคาจะ70-80ก็มี นะ มีตั้งแต่30 40 50 70 80สุราขวดละเท่าไหร่ลูก สุราก็ราคาหลายสิบเหมือนกันใช่ไหมคะนักเรียนจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อ ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาซื้ออีกเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะเงินทองยังไม่มีเพราะฉะนั้นอย่าเข้าไปยุ่งนะวันวันหนึ่งเสียไปหลายสิบบุหรี่50คุณแม่ตังมาทานขนมวันละกี่สิบ 40 ถ้านักเรียนติดบุหรี่โดนไปแล้ว30ไม่ต้องทานขนมผอมแห้งแรงน้อย นะเพราะฉะนั้นไอ้ความเชื่อนั้นเป็นความเชื่อที่ผิดนะไม่เห็นใครเลยสูบบุหรี่แล้วแท้ไม่มีเลย มีแต่โรคจะตามมานักเรียนสังเกตสิคนที่สูบบุหรี่เวลาเขาพ่นควันออกมา มันจะเป็นตัวหนังสืออ่านว่า มะเร็งปอด มะเร็งปอด สูบบุหรี่เป็นโรคอะไร มะเร็งปอด ตายแน่ มะเร็งปอด ตายแน่ ลองสังเกตดูนะว่าจริงไหม นะมาดูต่อนั่นก็คือในเรื่องของปัจจัยที่ทำให้หลายๆคนเสพยาเสพติดนะ มาดูการปฏิบัติตนนะเพื่อหลีกเลี่ยง